เป็นไงครับแม่นไหมคลิปลุงเมื่อเช้านะครับบอกแล้วว่าหากมีเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจริงต้องประกาศในวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ประกาศออกมาแล้วสรุปตอนนี้คิวบินของเดือนพฤศจิกายนมีคิวบินรัวๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนจริงๆตัวเลขเป๊ะๆก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คน และแน่นอนคิวบินเยอะขนาดนี้คนที่รอคิวสัมภาษณ์ก็หวังลึกๆอยากจะให้เดือนพฤศจิกายนมีคิวสัมภาษณ์มากถึง สามพัน คนมันจะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันในคลิปนะก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเที่ยวบินกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ประกาศออกมารัวๆสี่เที่ยวบินด้วยกันนะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า สองเที่ยวบินแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก สองเที่ยวบินนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะเป็นสายการบินไหหนานนะครับ เที่ยวบิน เอช ยู สี่สามศูนย์ และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน เอช ยู เจ็ดเก้าห้าเจ็ด จำนวนหนึ่งร้อยคนอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับเป็นสายการบิน แอล อัน อิสราเอลแอร์ไลน์นะครับเที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดสอง จำนวน สามสิบห้า คนอันนี้บินตรงไปเลยวันที่ ยี่สิบหก มีสองเที่ยวบินนะครับเป็นสายการบิน Emirates เที่ยวบิน อี เค สามเจ็ดเจ็ด และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสามหกสาม จำนวน สามสิบ คนอีกเที่ยวบินหนึ่งเป็นสายการบิน Etihad เที่ยวบิน อี วาย สี่ศูนย์หนึ่ง และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี วาย ห้าเก้าสาม จำนวน หกสิบ คนนะครับสรุปตอนนี้นะครับครบ หนึ่งพันห้าร้อย คนที่ลุงตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับ ก็เดือนพฤศจิกายนตอนนี้ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆณนาทีนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คน เดี๋ยวเรามาดูรูปปฏิทินนะว่าเที่ยวบินเหลืออีกกี่วันนะครับถ้าดูตามที่ลุงได้ทำนายไว้เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ลุงหวังลึกๆนะครับว่าวันที่ ยี่สิบหก ยังไม่หมดนะครับแล้วมาต่อวันที่ สามสิบ อีกสักหนึ่งหรือว่าสองเที่ยวบินถ้าได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเดือนธันวาคมนะครับลุ้นกันแบบสบายๆนะครับไม่ต้องลุ้นหนักมากนะครับเพราะตอนนี้ตัวเลขของเดือนธันวาคมน่ะจะต้องมีเที่ยวบินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนถึงจะได้ตามโควต้าที่เขาตั้งไว้ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับแต่ถ้าว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับมีเที่ยวบินมากไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับเดือนหน้ามันก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถามว่าทำไมต้องลุ้นเดือนนี้ให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับเพราะว่าเดือนหน้าคือเดือนธันวาคมมีวันหยุดค่อนข้างเยอะนะครับก็เกรงว่าทางเจ้าหน้าที่อาจจะจัดเที่ยวบินได้ไม่เต็มที่นะ ทีนี้คนที่รอคิวสัมภาษณ์ก็มีความหวังอยากจะได้คิวสัมภาษณ์เยอะๆนะครับเหมือนคนที่รอคิวบินนะครับเดือนพฤศจิกายนคิวบินเยอะ คนที่อยากได้สัมภาษณ์อยากได้คิวสัมภาษณ์ก็อยากได้คิวเยอะๆเหมือนกันนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมบางคนตั้งความหวังไว้ที่ สามพัน คนเลยนะครับ ถามว่า สามพัน คนเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่โอกาสค่อนข้างน้อยนะเพราะเราต้องดูความเป็นจริงว่าวันสัมภาษณ์มันเหลือกี่วันตามที่ลุงทำรูปไว้นะครับวันสัมภาษณ์จะเป็นตามวันในกรอบสีฟ้านะก็จะเป็นวันที่หก เจ็ด สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทำไมเป็นวันช่วงนี้เพราะว่าวันช่วงนี้ไม่มีการบินนะครับไม่ได้มีคิวบินนั่นเองนะครับ แต่วันที่ยี่สิบมีคิวบินนะลุง วันที่ยี่สิบลุงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการเดินทางไปที่สนามบิน คืนวันที่สิบเก้าแล้วเขาบินในช่วงเช้าก็คือตีหนึ่งตีสองนะครับหรือว่าตีสามประมาณนี้ อพอมันเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองมันก็จะข้ามไปอีกวันช่วงเวลากลางวันเจ้าหน้าที่ก็ยังสัมภาษณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขนะครับที่ลุงเดาไว้ก็น่าจะมีวันสัมภาษณ์อยู่แปดวันด้วยกันถามว่ามันจะมีวันเพิ่มได้ไหมเป็นวันที่สิบเก้าได้ไหมลุงมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าวันที่สิบเก้าน่าจะเป็นวันที่เจ้าหน้าที่จัดการส่ง คนที่บินวันที่ยี่สิบนั่นแหละ วันที่สามเป็นไปได้ไหมนะครับมันก็เป็นไปได้นะแต่ค่อนข้างยากนะครับเจ้าหน้าที่น่าจะเก็บวันไว้ใช้ทำงานอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูประกาศนั่นเองแต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันมีแค่แปดวันนะครับที่ลุงทำกรอบสีฟ้าไว้ให้แล้วมันเรียกสัมภาษณ์กี่คนล่ะในแปดวันนี้นะครับถ้าเราอ้างอิงจากตัวเลขเดิมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เขาเรียกวันละสองร้อยห้าสิบคนนะครับ เราก็ยึดตัวเลขตัวนั้น มาคำนวณในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แปดวันนะครับสองร้อยห้าสิบคนเมื่อคูณเรียบร้อยแล้วก็จะตกอยู่ทั้งหมด สองพัน คนนะครับก็น่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะครับอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ลุงมองว่ามันเรียกแค่ สองพัน คนก็อาจจะเพียงพอแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคม มีการประกาศคนที่ผ่านการตรวจโรคแล้วนะครับ ของเป็นวันที่สองตุลาคมเนาะล่าสุดตัวเลขมากที่สุดก็เป็นหนึ่งหกสี่ หกเก้าแปดนะครับ ทีนี้ลุงก็เลยเอามาลบกับการที่เขาประกาศคิวบินล่าสุดนะครับคิวบินล่าสุดที่มีการประกาศออกมานะครับเป็นหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งหกหกศูนย์นะครับเมื่อเอามาลบกับหนึ่งหกสี่ หกเก้าแปดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านการตรวจโรคลบด้วย หมายเลขที่มากที่สุดที่ได้คิวบินแล้วนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณ สามพันสามสิบแปด คนนะครับตีกลมๆก็ สามพัน คนก็ได้นะครับ โอ้ถ้าเหลือเยอะขนาดนี้มันแสดงว่า เขาคงไม่เรียกสัมภาษณ์เยอะแล้วมั้งนะครับหรืออาจจะไม่เรียกสัมภาษณ์เลยก็ได้เพราะว่าเขา มีคนที่ อยู่ในถังรอที่จะ จัดคิวบินอยู่จำนวนมากนะครับก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ มีคน ไม่ผ่านการตรวจโรคมีคนไม่มาสัมภาษณ์แล้วก็ มีเพื่อนที่เขาเก็บข้อมูลนะครับคำนวณมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลุงตีไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับตีกลมๆนะ ลุงคิดว่าเหลือคนที่อยู่ในถังนะครับรอที่เจ้าหน้าที่จะจัดคิวบินอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขาเรียกอีก สองพัน คนนะครับและหารครึ่งมันก็จะเหลืออีกประมาณ พัน คนก็ รวมที่ผ่านแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ย ก็จะทำให้เขามีคนที่รอคิวบิน สองพันห้าร้อย คนได้ดังนั้นเขาก็คงไม่ต้องรีบที่จะเรียกถึง สามพัน คนนะครับ ไม่รู้ว่าพอจะเข้าใจกันไหมนะครับสรุปง่ายๆนะลุงก็เดาว่าคนที่รอคิวสัมภาษณ์เดือนพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่น่าจะเรียกสัมภาษณ์ประมาณ สองพัน คนนั่นเองนะครับไม่ถึง สามพัน คนครับ พูดไปพูดมาไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่านะแต่ว่าลุงก็พยายามจะอธิบายให้พวกเราคิดตามนะครับหลายท่านนะคิดเป็นแล้วล่ะนะครับลุงไม่รู้ว่าลุงสอนดีหรือเปล่าช่วงหลังไม่ค่อยมีคนดูคลิปลุงเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นว่านะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาก็ต้องเร่งในการจัดส่งให้ได้ตามโควต้าอย่างที่ลุงเคยบอกแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานนะครับที่เข้ามาใหม่ท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ ก็มีนโยบายในข้อที่สี่ที่จะ สร้างโอกาสให้กับแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับลุงมองว่าเขาก็ต้องเร่งจัดส่งให้ได้ตามโควต้าอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็ววันนี้อย่างที่ใจหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ